ตามคำสั่งราวกับจะทำให้แผ่นดินสะเทือนเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยทันทีกองทหารหน่วยหน้ารวมตัวเข้ากับกองทหารที่บุกตะลุยไปทางเดียวกันบังเกิดภาพสยดสยองน่ากลัวเสียงคำรามเรียบด้านไร้ความรู้สึกประกายวูบวาบไม่ขาดระยะของคมหอกมองเห็นได้ผ่านจากละอองเลือดอันแดงฉานเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกตัวพบว่ากำลังยืนอยู่ท่ามกลางเศษซากของทหารเกรใกล้ยอดเนินและข้างหลังไม่เหลือใครแล้วนอกจากเซอร์เฮนรี่ข้าพเจ้ามาอยู่ที่ตรงนั้นได้อย่างไรขณะนั้นข้าพเจ้าไม่ทราบแต่เซอร์เฮนรี่บอกให้ข้าพเจ้าทราบในภายหลังว่าข้าพเจ้าติดกลุ่มมากับการเข้าโจมตีอย่างดุเดือดในตอนแรกของหน่วยควายป่าเกือบจะรวมตัวเป็นพวกเดียวกับเขาและถูกทิ้งเอาไว้เพราะพวกเขาถูกโต้กลับมาดังนั้นเขาจึงตีฝ่า